The world on this day.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.
จังหวัดพะเยา มีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่ยาวนานไม่น้อยไปกว่าเมืองอื่นๆในอาณาจักรล้านนา บริเวณที่ตั้งของตัวเมืองพะเยาในปัจจุบันอยู่ติดกับกวานพะเยา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำทรงพระจันทร์เสี้ยวที่เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของเมือง เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองภูกามยาวหรือพะเยาที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยมีกษัตริย์องค์แรกคือพญาจอมธรรม ซึ่งเป็นราชบุตรองค์หนึ่งจากเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสน และเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์เมืองพะเยาอีกหลายองค์เช่นพญาเจือง วีรบุรุษแห่งเผ่าไทยลาวในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขง และพญางำเมือง ซึ่งได้กระทำสัตย์สาบานเป็นไมตรีต่อกันกับพญามังรายแห่งนครพิงค์เชียงใหม่ และพญาร่วง รามคำแหงแห่งสุโขทัย ภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจและตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรล้านนาในสมัยพญาคำฟู เมื่อถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ตรงกับสมัยรัชกาลที่สาม เมืองพะเยาถูกตั้งขึ้นใหม่พร้อมเมืองเชียงรายและเมืองงาว เพื่อเป็นเมืองหน้าด่านต่อตีกับกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ที่เมืองเชียงแสน โดยให้เมืองพะเยาขึ้นตรงต่อนครลำปาง ต่อมาพะเยาอยู่ใต้การปกครองของจังหวัดเชียงรายในฐานะอำเภอพะเยา ก่อนที่จะได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นับเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทย มีทั้งหมด เก้า อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองพะเยา อำเภอจุน อำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงม่วน อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง อำเภอแม่ใจ อำเภอภูซาง และอำเภอภูกามยาว พะเยามีคำขวัญประจำจังหวัดคือ กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงามลือเรื่องดอยบุษราคัม ซึ่งเป็นที่มาของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดด้วย ส่วนต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสารพีนั่นเอง
The world on this day.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.